ครับ ซอยบางๆ มีดต้องคมนะครับ อุ้ย วันนี้วันเสาร์ครับเชื้อโรคไม่ทำงาน นี่นะครับอืม วันนี้เราจะทำผัดเผ็ด หมูป่านะครับ นี่นะครับ บางอย่างกิซ่า ซอย หัวละแอน ภาษาไทยห้องว่าอย่าง ไม่รู้
ลืมละ ภาษาไทยอย่างก็ อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ละ
โอ้
โอ้ยระวังเข้ามือนะไอ้โอ้วเข้ามือนี่ยุ่งเลยนะไอ้นะ เลือดย่อยโซ่ๆเลย
กระชาย
เออใช่ ทำแบบเสี่ยงมีนะ นี่เห็น แค่นั้นพอ
ยังครับยัง อันนี้ พริกแดง แล้วก็ อันนี้เราก็จะใช้เป็นแบบ อ่า นะครับ แล้วก็เอา กระเทียมโขลกนะครับ ผัดน้ำมันให้หอม
อืม
แล้วก็ นี่นะ แกง น้ำพริกแกงลงไปผัด จนหอมนะครับ ผัดได้แล้วก็เอา เนื้อลงไปผัดนะครับ เนื้อหมูป่าลงไปผัด ให้เข้ากันนะครับกับพริก นะครับเทกะทิลงไปเคี่ยวให้แตกมันนะครับ กับเนื้อนะครับ ปรุงเลย ทำการปรุงนะครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ไปเลยนะครับ ก็นำผัก ต่างๆ ลงไปนะครับ เราก็จะได้ผัดเผ็ดหมูป่า แสนอร่อย
แต่เราไม่ใส่หมกแป้งกับบักเขือนะคะ